อ่ะอย่าลืมนะคะ ฝากสปอนเซอร์ใจดีของทางเรากันหน่อยเลย ร้าน CookieLand Shop นะคะ บริการเติมเกมนะคะ หลากหลายเกมเลยนะคะ เติมสนุกไม่สะดุดนะคะ ต้อง CookieLand Shop เท่านั้นนะคะ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ต้อง CookieLand Shop เลยค่ะทุกคนนะคะ ฝากมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ เซฟให้ contact นะคะ อยู่ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วสามารถดูกันได้เลยนะทุกคน สวัสดีทุกๆคนเลยค่ะ อยู่กับเซฟ 8bahtz นะคะ ก็เจ้าเกียวเนาะที่เซฟนะคะ ลองลงมาดูนะคะ เซฟขออนุญาตเรียกเจ้าเกียวเนาะ ก็นะคะสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมถึงจะต้องเป็น ห้า ตัวนี้เนาะหลังจากที่นะคะได้ลองลงเล่นดูเนาะทุกคนเซตนี้นะคะบิวได้มากที่สุดค่ะ ตรงนี้นะคะคิดว่านะคะในหลาย ๆ ส่วนเนาะในส่วนของการเพิ่ม debuff นะคะหรือเพิ่มนะคะความเสียหาย critical ตรงนี้นะคะทำให้ฝั่งของเราเนี่ยทำ damage ได้มากยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อน้องเนี่ยมี candy วิเศษแล้วนะคะ มีการลดพลังป้องกันค่ะ แล้วก็ในส่วนของน้องนะคะมัชฉะทำไมถึงใช้งานนะคะ ก็ในส่วนของถ้าถ้าเราเนี่ยใช้ damage พิษเนาะทุกคนเป็นหลักนะคะ ก็จะเห็นชัดๆเลยเนาะว่ามันจะมีนะคะในส่วนของนี่เลยค่ะนี่เพิ่มนะคะระยะเวลานะคะต่อเนื่องธาตุพิษเนาะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ซึ่งใช่ค่ะตัวของลูกคุณเนี่ยก็คือ damage เป็นธาตุพิษนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ skill ของเขานะคะ คือค่อนข้างเอื้ออำนวยเนาะกับสายพิษนะเซฟก็พยายามจะลองทุกตัวที่เป็นพิษแหละนะคะ ลองวนๆมาเรื่อยๆเนาะที่จริงเนี่ยมันเคยใช้นะคะกัปตันคาเวียเนี่ยนะคะ แทนตัวของเอ่อ มาการีนด้วยนะคะ แต่ว่าเซฟอะลืมอัดคลิปนั้นไว้เนาะมันได้ สิบห้า ล้านนะคะ ไม่ใช่สิบห้า ล้านเลย หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านอ่านะคะ damage อ่ารวมนะ อันนี้นะคะก็ใช้มาการินก่อนได้นะคะ ซึ่งมาการินก็จะเพิ่มนะคะในส่วนของอ่าเหมือนเราเราตีบอสกิลเนาะทุกคนก็จะเพิ่มนะคะ damage ให้นะคะ นี่คือคำอธิบายเลยนะคะของบัตเตอร์ครีมนะคะ มีเพิ่ม buff เพิ่ม debuff นะคะนี่ ตามนี้เลยนะคะ ความเสียหายจากการพุ่งชนเอ่ยใดๆเอ่ยนะคะ การเสียหายแบบต่อเนื่องอีกตรงนี้นะคะ แล้วก็พระเอกของเราในรอบนี้นะคะ น้ำลูกพรุนนะคะ ตัวของน้องก็ทำ damage เนาะเป็นธาตุพิษนะคะ ซึ่งมันก็จะไป combo กับมัชชาเนาะนะคะ มีส่วนของ Dark Choco นะคะ ที่ช่วยใน buff ตรงนี้ แล้วก็มีของลินเซอร์นะคะ ที่จะคอยนะคะนับ stack ให้นะคะ แล้วก็มีการลดพลังป้องกันเนาะของเป้าหมายนะคะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เวลาเรามันอาจสันนิษฐานเนาะใช่ไหมมันจะมีเป็นเหมือนกับปากกาเขียนตรงนี้ค่ะ พอเป็นปากกาเขียนตรงนี้เนี่ยมันก็จะช่วย damage มาเรื่อยๆเลยนะคะ สะสม stack ไป ประมาณนี้ค่ะสำหรับตัวของน้องคุกกี้ลินเซิร์นะคะ เดี๋ยวทุกคนไปลองดูเนาะว่ารูปแบบการเล่นนะคะเป็นยังไงบ้าง ใช่ค่ะทุกคนอันนี้ลองมาดูกันก่อนเลยนะคะ ส่วน buff เดี๋ยวดูตรงช่วงท้ายคลิปกันได้เนาะนะคะ สมบัตินะคะใช้ไว้สามอันนี้ค่ะ คือหนึ่งค่ะนกหวีดต้องตกตัวที่ damage นะคะเจก็จะให้ตกที่ลูกพรุนหนึ่งตัวเนาะแล้วก็ตัวของมาการีนนะคะ แล้วก็ตัวของสมบัตินะคะ หมอนหมุดเนาะเพื่อให้น้องเนี่ยทำ damage ได้แรงๆนะคะ ในส่วนของลูกพรุนนะคะ แล้วก็มีตำราค่ะ บิว damage เพิ่มขึ้นกันนั่นเองค่ะ พอเราตีไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ damage มันจะเริ่มพุ่งแล้วเนาะทุกคน พอ buff มันสะสมเรื่อยๆนะคะ ลองดูนะทุกคนดู นี่ พอมาสะสมเรื่อยๆนะคะ มันก็จะแบบทำ damage ได้แบบแรงยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะคะ สังเกตง่ายๆเลยนะทุกคนเห็นไหมคะ หลอดเลือดไหลแบบว่าหนักมากนะคะ ก็ดูสังเกตนะคะ buff บนหัวด้วยเนาะว่านกหวีดตกที่ใครนะคะยังไงบ้าง เห็นไหมคะทุกคน damage คือแบบว่าไหลทุกวินาทีเลยค่อนข้างแรงมากๆเลยค่ะฟึบนะคะ พอแบบเหมือนกับดาร์คช็อกโก้ผ่าไปเนาะมอนมันก็จะกระเด้งขึ้นเนาะแล้วก็ตัวของทีมของเรานะคะ เห็นไหมคะ จะแบบว่าสามารถตีได้เรื่อยแล้วก็อีกอย่างนึงค่ะ เห็นไหมลูกสมุนถูก summon มาเรื่อยแล้วก็ตีไปเรื่อยๆนะคะ ตีวนไปเลย อันนี้เนี่ย save ได้มากสุดคือ สิบเก้า นะคะสิบไม่ใช่ สิบเก้า ล้านเนาะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านนะคะ ซึ่ง buff เป็นเพิ่มพลังโจมตีลูกสมุนเนาะ เพิ่มความเร็วโจมตีลูกสมุนนะคะ แล้วก็ระยะเวลานะคะต่อเนื่องนะคะของลูกสมุนตรงนี้เนาะ อาจจะมี buff อื่นนะคะที่ดีกว่านี้ก็เป็นได้เนาะ แต่เซฟเนี่ยจะเน้นแค่ผ่านหนึ่งเปอร์ก็พอนะคะ เพราะว่าแค่หนึ่งเปอร์ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนนะคะ แต้มเราค่อนข้างเยอะเลยอ่ะ อันนี้คือท็อปปิ้งนะคะของที่เซฟใช้เนาะ หรือเพื่อนๆจะสามารถ adapt ต่างๆนะคะ เป็นโจมตีผสมด้วยก็ได้นะคะ ตรงนี้ของเซฟเนี่ยก็คือพยายามเน้นทำง่ายนะคะ และเน้น cool time ตรงนี้ไปค่ะ โอเคค่ะ ก็อันนี้นะคะถือว่าเป็นการบอกเงื่อนไขแล้วเนาะว่าทำไมถึงใช้ตัวนี้นะคะ มัน combo กันอย่างไรเนาะ จากที่ลองเล่นมานะคะ เปลี่ยนเป็นตัวอื่นได้ไหมก็เปลี่ยนเป็นกัปตันคาเวียร์ที่เคยได้ สิบห้า ล้านนะคะแต่ลืมเอาอัดคลิปมา เดี๋ยวมันจะมีนะคะอีกหนึ่ง buff เนาะที่เป็น buff สามแถบนะคะว่าเออ buff สามแถบเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้แบบเมื่อกี้เนี่ยแบบไหนได้อีกบ้างนะคะ เดี๋ยวมีอีกหนึ่งทีมเนาะนี่เซฟจะให้ดูก็เป็นคุกกี้ทีมนี้แต่เปลี่ยนตรง buff ค่ะ มันก็จะแต้มนะคะได้น้อยลงกว่าเดิมประมาณ หกพัน ล้านค่ะ ทุกคนเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลย อันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเซต buff นะคะที่เซฟใช้งานเนาะทุกคน นี่ค่ะเซตนี้นะคะมันก็ไหลไหมมันก็ไหลเรื่อยๆเนาะแต่มันช้ากว่าเซตเมื่อกี้นะคะ ก็เพื่อนๆก็ลองปรับกันดูเนาะก็ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าเอ้ยยังไงก็อาจจะลองทักมาปรึกษาทางเพจก็ได้นะคะ หรืออยากจะจ้างลงก็ได้เหมือนกันเซฟก็จะรับให้มันแบบผ่าน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ก็อาจจะต้องดูด้วยว่ามีคุกกี้อะไรบ้างนั่นเอง หรือทุกคนจะลองจัดทีมนะคะ ไปทำตามพร้อมๆกันก็ได้เนาะแต่ก็นั่นแหละค่ะ Dark Choco ก็ทำ candy พิเศษนะคะ บวกสิบติดมาเนาะนอกนั้นก็ไม่ต้องทำ candy อะไรเพิ่มเติมแล้วค่ะ แต่ละตัวก็สามารถนะคะนำตัวที่มีอยู่ที่ใช้ได้เลยค่ะ นี่อันนี้นะคะเซก็จะเป็นความเสียหายกับบอสเนาะเพิ่มพลังโจมตีลูกสมุนค่ะ แล้วก็เวลาต่อเนื่องของลูกสมุนตรงนี้นะคะ ก็ build damage ขึ้นมาสูงเหมือนกันค่ะเดี๋ยวเซฟจะพยายามลองดูว่าจะอันไหนเป็นอีกหนึ่งแถบที่จะช่วยได้ดีกว่านี้นะคะทุกคน โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย